地球の平和を守るため、遠い星から贈り物ジャンボゲース、叫べ直樹ジャンファイト、ヒーロー登場ジャンボゲース、ジャンボジャンボジャンボゲース。
ทุกคนเรียกผมว่าอีเปรูปหล่อ ผมเป็นนักเดินทางที่มากับสายลม เอาละ ไปกันเลยเทพบุตรสายลม การที่ผมชอบขับรถซิ่งมาแถวนี้ก็เพราะได้ยินชื่อเสียงของสนามบินโอโทเนะนี่ล่ะ เขาบอกว่าที่นั่นน่ะมีนักบินที่มีฝีมือดีกว่าเรา มันก็เลยยิ่งทำให้ผมอยากจะท้าทายดูว่าฝีมือเขาจะสักขนาดไหนกันแน่ นี่เหรอที่ทุกคนเรียกว่าจัง ไม่เห็นจะวิเศษตรงไหนเลย
เอ๊ะ อะไรมาเป่าอะไรที่นี่
อะไร
เฮ้ยพ่อหนุ่ม มาทำอะไรแถวนี้
ผมเป็นนักเดินทางนะครับ ผมเดินทางมาที่สนามบินโอโทเนะนี่เพื่อจะมาพบกับ เจ้าของสนามบินเขาอยู่ไหม
ฉันนี่ละเจ้าของที่นี่
ลุงน่ะเหรอโอ้โหต้องขออภัยด้วยนะครับผมมีนามว่าอิเปนะครับเป็นนักเดินทางที่มากับสายลมครับ
เอาละอย่าพูดบนหนังการ์ตูนเลย
อ้าว
ที่มาเนี่ยไม่ธุระอะไร
โอ้โหลุงหัวหน้าครับช่วยรับผมทำงานด้วยคนเถอะครับ
เฮ้ยจู่ๆมาพูดแบบนี้คงไม่ได้หรอกแค่ทำงานตอนนี้คงยังไม่ได้นะ
แต่หัวหน้าครับผมพูดจริงนะครับถ้ารับผมทำงานแล้วก็จะไม่ผิดหวังแน่นอนเลยครับ
เรียกหัวหน้าเหรอ แล้วทำอะไรได้บ้าง
แหมสมก็เป็นหัวหน้าจริงๆเลยผมมีใบขับขี่เครื่องบินนะครับ
ปลอมเปล่า
แล้วก็เป็นนักบินที่ขับเครื่องบินได้ดีที่สุด ผมสอบมานะครับ ผมเป็นหนึ่งในญี่ปุ่นนะครับจะบอกให้
ซื้อมา
เดี๋ยวก่อนนะ
นายเป็นใครเข้ามาสอบ
ฉันคือนักบินของที่นี่ไงล่ะ หน้าไม่ได้เห็นอย่างนายจะขับเครื่องบินได้เหรอ
ขับได้สินายละหน้าสมเสร็จ
จริงสิ ถึงยังไงจะให้คนนอกมาขับเครื่องบินลำนี้คงไม่ได้หรอกนะ มันสำคัญยิ่งกว่าชีวิตของฉันซะอีก
ยิ่งกว่าชีวิตอย่างนั้นเหรอ
เอาละพ่อหนุ่ม ตัดใจซะเถอะนะ
หัวหน้า วันนี้ผมมีนัดต้องขอตัวก่อนนะครับ
มีนัดกับเซซึโกะสิ
อย่าพูดแบบนั้นสิใครจะนัดกับผู้หญิงแบบนั้นเล่าหัวหน้า
ไปก็ได้แต่ระวังตัวให้ดี
ครับ พูดกันไม่รู้เรื่องเลยยังไงฉันก็ต้องขับให้ได้ <laughs> ยิ่งสำคัญกว่าชีวิตมันแบบนี้ยิ่งทำให้น่าขับมากขึ้นเยอะเลย
วันนี้เสนอตอนยอดมนุษย์จัมโบ้เอหมดทางสู้
อ้าวยังไม่มาอีกเหรอจ๊ะ
ใช่ค่ะ นาโอกิเนี่ยชอบมาสายอยู่เรื่อยเลยแย่ชะมัดเลย เฮ้ยอุตส่าห์ซื้อตั๋วมาแล้วด้วยสงสัยว่าจะไม่ได้ไปดูแน่เลย
เดี๋ยวก็คงมาแล้วล่ะ
คงไม่มาแล้วมั้งหนึ่งดวงสองดวงนั่งนับดาวแห่งความรัก
ทัศยะ นี่หยุดนะมาให้ตีซะดีๆทัศยะจะไปไหนเรานี่อย่าหนีนะ
โดนแฟนทิ้งโดนแฟนทิ้งโดนแฟนทิ้ง
ทัศยะ
อืม
โอ้โห
ขอโทษนะที่ปล่อยให้คอยอ่ะเผอิญว่าติดธุระนิดหน่อยนึง พี่ครับ นี่ฮะ
อ๋อสวยจังเลยจ้ะขอบใจนะ อ๋อขอบใจมาก
นี่
<laughs> หัวเราะด้วยความแค้นแพ้มันทุกตอนเลยคราวนี้ต้องกำจัดยอดมนุษย์จัมโบ้เอให้ได้อย่าให้มันมาเป็นก้างขวางคองานของเราอีกเอาละเจ้าคิงจินเจอร์บุกเข้าไปในตัวเมืองและทำลายให้หมดเลยล่อให้เจ้ายอดมนุษย์จัมโบ้เอออกมาให้ได้เดี๋ยวนี้
เฮ้ยตัวอะไรเฮ้ยสัตว์ประหลาดโอ้ยแย่แล้วมาทางนี้ด้วยสิปะโถโอ้ยโอ้
ฮัลโหลนากิพูดครับ ฮะ หัวหน้า พูดใหม่อีกทีสิหัวหน้า ได้ครับ ผมจะรีบไปฮะ เรื่องดูหนังเอาไว้ก่อนนะตอนนี้สัตว์ประหลาดอยู่ใกล้สนามบิน
อะไรนะ
ผมต้องรีบไปไม่งั้นจางอาจถูกทำลายก็ได้ไปก่อนนะ
โทษนะเสียงฉันแหบมาหน่อยนึง ไหนอะ เพิ่งไปทำฟันมา โอ้ นี่นะโอ้สนุกจริงๆเลยเฉลิมฉลอง ตึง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  ไหนละยอดมนุษย์จัมโบ้เอ อะไรคันอีกแล้ว ทำอะไรกับเขาตัวเอง
โอ้ย
ไหนละมนุษย์มีอยู่ตัวเดียวเหรอเนี่ย
โอ้ยหมดการปะโถจบพอดี มาเจ็บใจนักเฮ้ยทำไมเจ้าสัตว์ประหลาดต้องมาทำลายสนามบินของฉันด้วยที่อื่นมีถมไป พระเจ้าพระเจ้าโปรดช่วยลูกช้างด้วยเถิดโปรดช่วยลูกช้างด้วยเจ็บใจ
หัวหน้าครับ เทพบุตรสายลม มาช่วยแล้วครับ
โอ้ยขอบใจนะช่วยจัดการมาที
ฟังให้ดีนะครับหัวหน้าถ้าผมเป็นนักบินของหัวหน้าผมจะช่วยเครื่องบินทั้งหมดนี้ให้ปลอดภัยจากสัตว์ประหลาดแน่นอนนะครับ
นายเป็นนักบิน
ใช่
แต่เรามีนักบินประจำอยู่แล้วนี่นะ
แต่ถ้าไม่รับเอาไว้แล้วก็อาจจะสายได้นะครับถ้าไม่รับผมเครื่องบินพังแน่นอนเลยครับ
โอ้ยดูมันมา
ไม่งั้นแล้วก็อย่าหาผมไม่เตือนนะ
โอ้
เร็วเข้าหัวหน้าจะรับไม่รับ
ไฟติ้งฮันเตอร์ออกปฏิบัติการ
เอาไปละ สัตว์ประหลาดกำลังมุ่งหน้าไปยังสนามบิน เราหน่วยพิทักษ์โลกต้องรีบกำจัดมันให้ได้เลย
ไม่ต้องห่วงครับหัวหน้าครับเจ้าสัตว์ประหลาดแค่นี้ผมคนเดียวเอาอยู่ครับ
เอาละดูเหมือนมันอาละวาดใหญ่แล้วรีบไปจัดการดีกว่า
โอ้ยหน่วยพิทักษ์โลกไปไหนช่วยด้วยช่วยจัดการมันทีเร็วเร็วเร็วหุ้ยร้อน
ไม่รู้จักกระต่ายหอยซะแล้ว
แย่จริงๆมาไม่ทันเวลาจนได้
ไหนละยอดมนุษย์จัมโบเอ
อะไรกับจังเนี่ย ดีแล้ว
อยากเจอเหลือเกิน เร็ว
ไม่มีทางเลือกแล้ว ถึงยังไงฉันก็ต้องสู้กับมัน
อย่าเพิ่งไปให้มันอันตรายกลับมาเดี๋ยวนี้ นะโอเค
หัวหน้า ผมจะไปแก้แค้นให้จังครับหัวหน้าหัวหน้ารออยู่เนี่ย
เดี๋ยวอย่าไปเฮ้ยเดี๋ยวมันระเบิดเฮ้ยไม่เอาไม่ต้องไปลงมาลงมาฮะ
หัวหน้าอันตรายมากนะครับ
โอ้ยแย่แล้วเว้ย
หลีกไปหัวหน้า
ทำไงดีแบบนี้
หัวหน้าครับ จังคือชีวิตของผม ถ้าขาดจังไป ผมก็มีชีวิตอยู่ต่อไปไม่ได้
มาอีกแล้ว รำคาญจริงๆไอ้พวกนี้ <laughs> ขอรับฟันหน่อยดิ
หัวหน้าคะนั่นนาโอกินี่คะหัวหน้า
ฮะจะบ้าเลยไงไม่รู้ว่ามันอันตราย
นาโอกิหยุดรถเดี๋ยวนี้
เจ้าบ้า อย่ามายุ่งนะ
เฮ้ย ยิงเลย
อีกแล้วอีกแล้วบอกว่าขันไม่เชื่อเลยอะตัวเอง
นี่ หนีแล้ว เฮ้ย
อะไรอะจ้าเอ๋แมมโบ้
นาโอเกะ เจ้าโง่
โอ้ยเจ้าเซอร์เอ้ยยอดมนุษย์จัมโบ้เอไม่ยอมปรากฏตัวแถมโดนมาเล่นงานด้วยรถน้ำมันอีกคิงจินเจอร์หมากระต่อยหอยกลายเป็นกระตึงหึงไปแล้วกลับมาเดี๋ยวนี้เลย
ครับ <laughs> โดนด่าอีกต่างหาก อายมุดดินดีกว่า <laughs>
สำเร็จแล้ว เราแก้แค้นให้จังได้แล้ว แต่ว่าเจ็บใจนัก เจ็บใจจริงๆ จังคงกลับมาเป็นอย่างเดิมไม่ได้อีกต่อไปแล้ว จัง จัง จังที่น่าสงสาร ฉันเสียใจที่มาช่วยเจ้าช้าเกินไป จัง ลาก่อนนะจัง ไม่จริง เป็นไปไม่ได้ เฮ้ย จัง ยังอยู่เหรอ เฮ้ย จัง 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 เฮ้ยจัง จัง จังโอ้ยตัวจริงเสียงจริงหัวหน้า
เฮ้ย เฮ้ยนาโอเกะว่าดีใจจริงที่แกปลอดภัย
หัวหน้าครับ ครับ
โอ้
ช่วยจังไว้ได้ ทันเวลาเลยครับหัวหน้าครับโชคดีมากเลยครับหัวหน้า
เออ
ยังอยู่สภาพเดิมนะจังนะโอ้จัง จัง ได้เห็น
เป็นไงบ้างครับหัวหน้าพรุ่งนี้ผมก็เป็นนักบินของที่นี่ได้แล้วตามสัญญาใช่ไหมครับหัวหน้าครับบอกสิ
อะไรกันเนี่ย หัวหน้า หมายความว่าไง
มันดุไล่มันออกเลยครับ
สัญญาอะไรไว้หัวหน้า
คือ
อะไรกันโมโหอะไร นายรักษาเครื่องบินที่สำคัญมากกว่าชีวิตของนายยังไม่ได้เลย ถ้าเครื่องบินลำนี้ถูกทำลายลง สนามบินโอโทเนะก็คงต้องล้มละลายขายตัวแน่หัวหน้าสัญญาว่า ถ้าฉันช่วยเครื่องบินลำนี้ไว้ได้ ฉันก็จะได้เป็นนักบินของที่นี่
หัวหน้า เป็นความจริงเหรอ
เออ
ตอบสิ
นาโอกิเอ้ย ขอโทษด้วย
หัวหน้า
ชีวิตฉันก็เหมือนสุนัขจิ้งจอกอะนะ ฉันมีชีวิตอยู่คู่กับการพนันนาโอกิฟังให้ดีนะ ถ้านายมีของที่รักมากกว่าชีวิตของตัวนายเอง นายก็ควรเก็บรักษาไว้ให้ดี หัวหน้าครับ นี่เป็นคำสัญญาของลูกผู้ชายขอให้ทำตามที่พูดนะ
ฉันเป็นคนรักษาสัญญาฉันต้องทำตามที่พูดไว้
ฝนตกแล้ว ผมไปก่อนแล้ว
หัวหน้าครับ หัวหน้าต้องทำอะไรสักอย่างนะครับ ผมต้องการจังอะ
เฮ้ยเสียใจด้วยนาโอกิ แต่แกมาเร็วกว่านี้มันคงไม่เป็นแบบนี้หรอก เข้าใจลุงด้วยลุงเองก็พูดลำบากเหมือนกัน ลุงเป็นคน รักษาคำพูดซะด้วย
นี่คุณนากาโนะเขาคิดว่าคนนั้นกับนาโอกิใครสำคัญกว่ากันแน่นะ
ช่างเถอะนะ ช่วยอะไรไม่ได้แล้ว
ไม่ได้แล้วนะ เธอพูดเองไม่ใช่เหรอว่าเครื่องบินลำนั้นน่ะก็คือชีวิตของเธอเองอะ
อย่าพูดนะ เลิกพูดถึงหัวหน้าได้แล้ว ผมตัดสินใจแล้ว
เธอตัดสินใจอะไรจะทำอะไรนาโอกิ เธอจะทำอะไรฮะ
ขี้ขลาด พี่นาโอกิ พี่นาโอกิขี้ขลาด พ่อผมตายเพราะช่วยชีวิตเด็ก แต่พี่นาโอกิยังมีชีวิตอยู่ จังเองก็ยังมีชีวิตอยู่ ทุกอย่าง ยังมีชีวิตอยู่ทั้งนั้นแต่พี่นาโอกิขี้ขลาด ผมดูพี่ผิดไปจริงๆผมเกลียดพี่ พี่นาโอกิผมเกลียดพี่ ได้ยินไหม ว่าผมเกลียดพี่
ดีละ คอยดู
โอ้ย หัวหน้า มีงานให้ทำแต่เช้าเลยเหรอครับเนี่ย
จะบอกได้ไง นี่กี่โมงเนี่ย
อ๋อ ยังง่วงอยู่
ดูนั่นสิ นาโอกิทำงานตั้งแต่เช้าเลย เขาบอกว่าไม่อยากอยู่ห่างจัง และจะทำงานจนกว่างานจะเสร็จอีกด้วย ดูไส้เต็มตานั่นแล้วก็ถึงจะเรียกว่าลูกผู้ชาย
อย่าหยิกหูครับเจ็บเจ้านี่ชอบยุ่งเรื่องของคนอื่นนี่นักจะสมเสร็จ
เฮ้ยเดี๋ยว
ไปได้เจ้าคิงจินเจอร์กระต่อยหอยคราวนี้ต้องล่อให้ยอดมนุษย์จัมโบ้เอออกมาให้ได้แล้วจงหาจุดอ่อนของมันให้พบแล้วทำลายมันซะ
ขอโผล่ขึ้นมาหน่อยหนึ่ง ให้อยู่ใต้ดินกินไส้เดือนไป3 ตัวมีพลังเพิ่มขึ้นอีกเยอะ มีเสียงเพราะไหม มาสิมามา
ไปแล้วเหรอ
ป้าป้ามา
แล้วมาเล่นงานที่นี่ยังไม่พอใจอีกเหรอ
อยู่นะป้าป้ามา
จะแก้แค้นฆ่าเจ้าให้ได้คอยดู
เดี๋ยว
มาเลย
ฉันต้องเป็นคนขับนะไม่ใช่แก
หัวหน้า เป็นคนขับเครื่องบินที่นี่ก็จริงแต่ว่าฉันคนเดียวเป็นคนขับจัง เครื่องบินลำนี้
ที่จะทำอะไรโง่ๆตั้งแต่เช้าเลยหรือไงยังจะมาหาเรื่องฉันอีกเหรอ
จังคือชีวิตของฉันนะ จะไม่ให้คนอื่นมาขับจังเด็ดขาดเลยไม่มีทางหรอก
ปากดีนัก เป็นอวดดี
จะบ้าหรือยังไงทะเลาะอยู่ได้ปะโถยเร็ว
หัวหน้า
รีบพาจังหนีเร็ว
ไอ้นายเห็น
นี่นะ
นี่นะ
แล้วดู
นี่
อ๋อ
อย่าโกรธนะนายเห็นเอาไป
มามาป้าป้ามามาหนูรออยู่นี่แน่ นี่นี่นี่ทำไมไม่โดนล่ะ นี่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 
สัตว์ประหลาด
โอ้ยแหม เจ็บใจเจ็บใจให้บินเฉียดจมูกเราไปได้
หัวหน้า ผมจะไปช่วยเดี๋ยวนี้ละ พลังรัศมีมรกต แปลงร่างเป็นยอดมนุษย์จัมโบ้เอ
เนี่ยเหรอยอดจัมโบเอ อุ้ยตายหล่อจริงๆเลย
ตอนนี้เรากำลังบังคับยอดมนุษย์จัมโบ้เออยู่ที่ส่วนดวงตา
อ๋อ เข้าใจอ่อนแล้วนะตัวเองอุ้ย ว้า
เฮ้ยโอ้โหมันมาทางนี้แล้วเร็วเฮ้ยไปทางโน้นเลยโอ้
ภาพ เนี่ย
รอผมด้วยหัวหน้า
โหตัวมันเริ่มเทิมเลยไม่รอแล้ว
ภาพดีไหมเนี่ย
ยอดมนุษย์จัมโบ้เอ
ตายแล้วใจอ่อนไม่อยากสู้ด้วยเลยอะ
จะออกมาตามคำเชิญจนได้
โอ้ตายไม่เอาเนาะ
เฮ้ยจัดการมันจัดการมันให้ได้ คิงจินเจอร์เตะให้มันอยู่หมัดไปเลยกระต่อยหอย ต่อยมันเลย ทำลายมันเลยฆ่ามันเลย
ไม่ต้องห่วงบอส นี่ นี่ตัวเองอุ้ยตายนี่แน่ นี่โอ้ยโอ้ยหงายท้องเลยไม่เอาเบาๆหน่อยสิตัวเองเดียวอุ้ย
เฮ้ยตัวเองเหรอโอ้โห
นี่แน่ เล่นลูกหลังซะเลยเป็นไงนี่แน่นี่แน
โอ้โห เฮ้ย่ มา
โอ้เล่นดาบแล้วตัวเองเล่นดาบเหรอ
เรียกดาบจัมโบ้
โอ้เหรอเหรอเหรอดาบจัมโบ้เหรอ
นี่
นี่แน่
เฮ้ย นี่นะ
นี่แน่
เฮ้ย
นี่นี่นะ นี่
เฮ้ย
เล่นดาบแล้วมาขอยืมหน่อยนะดูดมาจ้วบก็ให้มาแล้วมานี้
โอ้โห
เฮ้ยสะใจ ตึงตะลึงตึงตึงตะลึงตึงตึงตะลึงตึงตึง
นี่นะตะลึงตะลึงเหรอโอ้ยตะลึงตะลึง
โอ้ยเล่นหัวเลยเหรอจ๊ะตัวเอง
เฮ้ย ขามีไม่เดินใช้มือเดินแทนเหรอ
ไม่ดีนะไม่ดีนะ
เฮ้ยโอ้
โอ้ย
นี่
เอา นี่เอานี่แน่เอาสิเอาหางช่วยไว้
โอ้ย นี่นะ
นี่เห็นไหมตัวเองเป็นอะไรเป็นอะไรไม่เอาอย่ามายาลุกขึ้นมาลุกขึ้นมาแล้วแล้วแล้วจะเอ๋จะเอ๋ลุกขึ้นมาแล้วแล้วนั่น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 ไม่ก็เจ็บคอเลยจ้าตัวเองเอาอย่าอมไหมเอ๊ะ
เฮ้ยโอ้โหโอ้โอ้ โอ้ ถ้าปล่อยไว้แบบนี้ ต้องถูกมาเล่นงานแน่
ลุกขึ้นมาสิตัวเองสุดหล่อจับจับนี่เป็นไงนี่แน่อีกลูกหนึ่ง นี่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 ติดกันเลยเป็นยังไงอุ้ยสะใจจริงๆเลย อะไรจ้าจะไปโรงพยาบาลเลยจ้า
<laughs> ดีมากเลยกระต่อยหอยคิงจินเจอร์ไฟสีแดงปรากฏขึ้นมาแล้วก็หมายถึงว่ายอดมนุษย์จัมโบเอแบตมันหมด <laughs> มันหมดแรงแล้ว
อ๋อแบตหมดเหรอไปช้าซะสิแล้วมาสู้กันใหม่
ตอนนี้จงใช้หางพลังดิจิตอลจัดการกับมัน แล้วเจ้าไฟคิงไปเล่นงานมาด้วย
แมงดาเพิ่งมาแล้วไปอยู่ไหนมานะ แหม นึกว่าถูกตำส้มตำไปแล้วซะอีก
โอ้ยยัง
ดีมาก สองแรงประสานกันฆ่ามันให้ได้
ไม่ต้องกลัวกระต่อยหอย <laughs> แมงดามาแล้ว
นี่แน่หมา มาสองแรงแข็งขันช่วยกันขยี้ยอดมนุษย์
เฮ้ย
ใช่แล้ว
จัมโบ้เอ
เฮ้ย อ๋อ
นี่แน่นี่แน่นี่
หัวหน้าบอกตอนหน้าจะมี3ตัวมาช่วย
จะได้ไม่เหนื่อยนี่แหละจุดจบยอดมนุษย์จัมโบ้เอ
僕、立花直樹です。次回はね、僕のジャンがめちゃめちゃに壊されちゃうんだ。一平君も大怪我をするし、フライトキングがもっと強くなって出てくるぞ。ジャンボーグエスは大ピンチ。面白いぞ。きっと見てね。